ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับวันนี้หลวงพี่ก็จะมา พามาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราก็มาเลือกดอกบัวกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีมะลิด้วยนะครับ แล้วก็จะน้อมนำทั้งดอกบัวดอกมะลินะครับ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหนึ่งล้านพระองค์ร่วมกันนะ เดี๋ยวเราก็มาสั่งสมบุญ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยดอกบัวร่วมกันนะ ก็เดินทางมาที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนเราก็จะน้อมนำดอกบัวของเรานะครับที่อยู่ณเบื้องหน้านะครับ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหนึ่งล้านพระองค์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับทำใจให้สงบนิ่ง ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะครับน้อมใจของเรานะครับ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหนึ่งล้านพระองค์ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์สูงส่งนะครับ อยู่ ท่านก็สถิตอยู่ที่ในอายตนะนิพพานนะครับ การที่เราได้น้อมใจของเราเนี่ยบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บริสุทธิ์สูงส่งอยู่ในอายตนะนิพพานนะครับ ก็จะทำให้ ใจเราเนี่ยบริสุทธิ์สูงส่งตามท่านไปด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะนึกน้อมใจหยุดนิ่งลงไปในกลางดวงบุญที่ชัดใสสว่างของเรานะ บูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดอกบัว ด้วยความเลื่อมใสนะ สาธุ จากนั้นเราก็อธิษฐานจิตตามชอบใจนะ แล้วก็ขอ พลังแห่งความบริสุทธิ์ ของท่านนะให้มากลั่นกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้เรานึกถึง แต่เรื่องดีๆแล้วก็ให้มีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไร ที่ไหนอย่างไรก็ขอให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน ให้เรามีความสุขให้เรามีความเจริญ ให้มีทรัพย์ไว้ใช้สร้างบุญบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น ให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เรามี ครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ขอให้ เราเข้าถึงธรรม ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านบรรลุด้วย สาธุเดี๋ยวเราจะน้อมนำดอกบัวของเราไป วางสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ
มรังสี เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ธรรมกายเจดีย์งามวิไล นั่นไง เห็นไหมทองสดใสเห็นไหมนั่น ทองเชิดชันงามดังอัญมณี ตั้งโรสดสีเจดีย์งาม งามล้ำมณีงามใด เปล่งใส แสงธรรม งามล้ำเกินคำบรรยาย ธรรมกายเจดีย์ นั่นไง เห็นไหมทองสดใสเห็นไหมนั่น ทองเชิดชันงามดังอัญมณี ปลั่งโรสดสีเจดีย์งาม
นั่นไง
ธรรมกาย
ไหมทองสดใส
งามอย่างนี้งามรังสี เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย
รางโรสดสีเจดีย์งาม
ไล งามล้ำมณีงามใด เปล่งใส แสงธรรม งามล้ำเกินคำบรรยาย ธรรมกายเจดีย์